ทุกคน วันนี้แม่จะพาทุกคนไปตำส้มตำกันค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ โรยเม็ดกระถินไปด้วยนี่คืออร่อยที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตำกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ส้มตำของเราก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แม่ก็จะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่มะกอกลงไปด้วยค่ะ ใส่มะกอกนี่คือที่สุดเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่ชอบใส่มะกอกนะคะ แต่เสียดายไม่มีปูดองค่ะวันนี้ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะกอกแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มีทั้งน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ เวลาตำส้มตำใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วย มันจะมีรสหวานและเปรี้ยวอยู่รวมไปในนั้นนะคะ ไม่เปรี้ยวนำ เหมือนใส่มะนาวอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็โคเลโคเลค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำให้ส่วนผสมมันเข้ากันเลยค่ะ วันนี้เราก็ตำเป็นแบบรวดเร็วเลยนะจ๊ะ หลายๆ คนก็ตำส้มตำเป็นอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ กินกับผักดอง ขนมจีนคืออร่อยที่สุดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยเม็ดกระถินปิดท้ายนะจ๊ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส้มตำของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ